ด้วงกว่าง นักสู้แห่งโลกแมลงที่มีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร ด้วงกว่างหรือ นักสู้แห่งแรง เป็นแมลงที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นในหมู่แมลงด้วยเขาสง่างามที่โค้งมน ซึ่งมีหน้าที่หลัก ทั้งในการป้องกันตัวและใช้ต่อสู้เพื่อแย่งชิงตัวมีด้วงกว่างมักถูกยกย่องในวัฒนธรรมหลายประเทศ ในฐานะสัญลักษณ์ของพลังความอดทนและความกล้าหาญ ความมหัศจรรย์ของด้วงกว่าง ลักษณะเด่น ด้วงกว่างมีเขาบนหัวคล้ายเขากวาง ซึ่งเป็นที่มาของชื่อของมัน เขานี้ใช้สำหรับต่อสู้โดยเฉพาะในช่วงฤดูผสมพันธุ์ นิสัยและที่อยู่อาศัย ด้วงกว่างมักพบในพื้นที่ป่าไม้ชื้น หรือบริเวณที่มีซากพืชซากไม้พวกมันมักจะออกหากินในเวลากลางคืน และกินน้ำหวานจากผลไม้ การต่อสู้ ด้วงกว่างตัวผู้จะต่อสู้กันด้วยเขาเพื่อแย่งชิงตัวมีการต่อสู้ของพวกมันน่าทึ่งจนกลายเป็นกีฬายอดนิยมในบางประเทศ บทบาทในวัฒนธรรม ด้วงกว่างไม่ใช่แค่แมลงทั่วไป แต่ยังเป็นสัตว์ที่มีบทบาท ในวัฒนธรรมของหลายประเทศ เช่นการเลี้ยงด้วงกว่างในไทย และญี่ปุ่น ที่ถือเป็นกิจกรรมสนุกและเสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวบางครั้งยังถูกใช้เป็นตัวแทนสัญลักษณ์แห่งชัยชนะในวรรณกรรม และศิลปะพื้นบ้าน ด้วงกว่าง ตัวเล็กที่ยิ่งใหญ่ ด้วงกว่างไม่เพียงแต่น่าทึ่งในรูปลักษณ์และพฤติกรรมแต่ยังเป็นตัวอย่างที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ในสิ่งมีชีวิตตัวเล็กการดูแลธรรมชาติ และที่อยู่อาศัยของด้วงกว่าง จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้สัตว์ที่น่าทึ่งชนิดนี้ยังคงอยู่คู่กับธรรมชาติของเรา